亲爱的同学早上好สวัสดีตอนเช้าเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนรายวิชาภาษาจีนนะครับผมกับเหล่าซือคิงอีกเช่นเคยเลยนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมเด็กๆเราจะขึ้นเรื่องใหม่กันแล้วนะครับผมให้เด็กๆนะครับผมหยิบหนังสือเรียนภาษาจีนขึ้นมานะครับผม
我只问你一句话，你喜欢我吗？
อ่ะเมื่อเด็กๆหยิบขึ้นมาแล้วนะครับผมให้打开书第15页นะครับผมเปิดหนังสือนะครับผมไปหน้าที่15เลย อ่ะเมื่อเด็กๆเปิดหนังสือขึ้นมาแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะขึ้นเรื่องใหม่ใช่ไหมครับเด็กๆอ่ะเรามาอ่านหัวข้อกันนะครับผมอ่ะอ่านตามเราชื่อเลยตี้ชื่อเคอตี้ชื่อเคอ今天天气怎么样今天天气怎么样วันนี้ อากาศ เป็นอย่างไรบ้าง บทเรียนบทนี้นะครับผมก็คือบทที่4นะครับผมวันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเด็กๆคิด คราวนี้เด็กๆรู้หรือยังเอ่ยว่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย วันนี้นะครับผมเราจะเรียนในเรื่องของ สภาพอากาศนั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะเรียนคำศัพท์ภาษาจีนเกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับผมเมื่อเด็กๆพร้อมแล้วนะครับผมวันนี้เรามาฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์กันไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม เรามาดูกันที่คำแรกเลย เจินเมอ เจินเมอย่าง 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 อย่างไรบ้าง อย่างไรบ้าง เจินเมอ เจินเม อย่าง เจินเมย่าง ต่อไปนะครับผมคำต่อไปอ่านเอาเราชื่อเหอ ชื่อ เหอชื่อ เหอ ชื่อ เหอชื่อ เหอชื่อเหมาะสม เหอชื่อ เหมาะสม ต่อมานะครับผม คำต่อมาเหลิง เหลิง เหลิง เหลิงหนาว เหลิงหนาว ต่อมานะครับผมเร่อ เลอ คำนี้ให้เด็กๆออกเสียงเลอนะครับผมแต่ม้วนลิ้นขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นเย่อนะครับผมออกเสียงตามเราชื่อเย่อ เย่อ เย่อร้อน เย่อร้อน ต่อมานะครับผม 舒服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 舒舒服服舒服舒服สบาย 舒服สบาย ต่อมานะครับผมคำที่6นะครับผม จี้ เจีย จี้เจีย จี้ เจีย จี้เจีย จี้เจียฤดูกาล จี้เจีย จี้เจีย ฤดูกาล ทีนี้เรามาทวนใหม่ตั้งแต่คำแรกเลยนะครับผมเรามาทวนใหม่ตั้งแต่คำแรกนะครับผมอ่านออกเสียงตามเราชื่อเลยเจินเมอ เจินเมอย่าง เจินเม ย่าง เจินเม ย่าง เจินเม ย่างอย่างไรบ้าง 合适合适合适เหมาะสม合适เหมาะสม冷冷หนาว冷หนาว 热热热ร้อน 热热ร้อน 舒服舒服舒服สบาย จี้เจีย จี้เจีย จี้ เจีย จี้เจียฤดูกาล ต่อมานะครับผมคำศัพท์เกี่ยวกับเกี่ยวกับฤดูนะครับผมเด็กๆอ่านออกเสียงตามเราซื้อเลยคำที่7นะครับผมเด็กๆอ่านออกเสียงตามนะ ชุน เทียน ชุนเทียน ชุน เทียน ชุนเทียน ฤดูใบไม้ผลิ ชุนเทียน ฤดูใบไม้ผลิ ต่อมานะครับผมเซี่ย เซี่ยเทียน เซี่ยเทียน เซี่ยเทียนฤดูร้อน เซี่ยเทียนฤดูร้อน เซี่ย เทียน เซี่ยเทียนฤดูร้อน ต่อมานะครับผม ชิวเทียน ชิว เทียน ชิวเทียน ชิวเทียน ชิวเทียนฤดูใบไม้ร่วง ชิวเทียนฤดูใบไม้ร่วง ต่อมานะครับผมคำที่10นะครับผมคำที่10แล้ว ตงเทียน ตง เทียน ตงเทียน ตง เทียน ตงเทียนฤดูหนาว ตงเทียนฤดูหนาว ต่อมานะครับผมคำที่ 11 คำที่ 11 ครับผมอ่านออกเสียงตามเราชื่อหนวนหัวหนวนหนวน หัว หัว หนวนหัว หนวนหัว หนวนหัวอบอุ่น หนวนหัวอบอุ่น ต่อมานะครับผมคำสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับผมคำสุดท้ายอ่านออกเสียงตามเราชื่อเหลียงไขว้ เหลียง เหลียง ไขว้ ไขว้ เหลียงไขว้ เหลียงไขว้ เหลียงไขว้เย็น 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 ทีนี้นะครับผมเรามาทวนใหม่นะครับผมตั้งแต่คำที่เท่าไหร่เอ่ยตั้งแต่คำที่ 7 เลยนะครับผมตั้งแต่คำที่ 7 นะครับผมเรามาอ่านออกเสียงใหม่อีกสักหนึ่งรอบนะครับเด็กๆชุนเทียน ชุน ชุน เทียน เทียน ชุนเทียน ชุนเทียนฤดูใบไม้ผลิ ต่อมาคำที่ 8 นะครับผมเซี่ยเทียน เซี่ย เซี่ย เทียน เทียน เซี่ยเทียน เซี่ยเทียนฤดูร้อน ต่อมาคำที่ 9 นะครับผมชิวเทียน ชิว เทียน ชิวเทียน ชิว ชิว เทียน เทียน ชิวเทียน ชิวเทียนฤดูใบไม้ร่วง ชิวเทียนฤดูใบไม้ร่วง ต่อมานะครับผมคำที่10ตงเทียน ตง เทียน ตงเทียน ตงเทียนฤดูหนาว ต่อมาคำที่11นะครับผมคำที่11แล้วนะอ่านออกเสียงตามเราชื่อครับหนวน หนวนหัว หนวน หนวน หัว หัว หนวนหัว หนวนหัวอบอุ่น หนวนหัวอบอุ่น คำสุดท้ายครับเด็กๆเหลียงไขว้ เหลียง ไขว้ เหลียงไขว้ เหลียงไขว้เย็น เหลียงไขว้เย็น เหลียงไขว้จะแปลว่าเย็นนั่นเองนะครับผม ทีนี้นะครับผมเรามาดูในส่วนของเลี่ยนสีเลี่ยนสีคืออะไรเลี่ยนสีก็คือแบบฝึกหัดนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมเราซื้อเนี่ยจะให้เด็กๆเนี่ยเขียนความหมายเนี่ยลงไปในหนังสือนะครับผมความหมายที่เราซื้อสอนไปในวันนี้นะครับผมแต่ละคำแต่ละคำเนี่ยให้เด็กลอกความหมายภาษาไทยลงไปเลยในหน้าที่15นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับผมให้เด็กๆนะครับผมฝึกอ่านฝึกจำด้วยตนเองนะครับผมโดยที่เด็กๆนะครับผมไม่ต้องถ่ายคลิปหรือถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้เราซื้อนะครับผมให้เด็กๆนะครับ ฝึกอ่านด้วยตัวเองเลยแล้ววันจันทร์หน้านะครับผมเดี๋ยวเราซื้อเนี่ยจะสุ่มถามเด็กๆทีละคนเลยว่าคำคำนี้แปลว่าอย่างไรนะครับผม เมื่อเด็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะเจอกันในช่วง สอนสดหรือไม่นะครับผมเดี๋ยวเราซื้อจะบอกให้อีกทีหนึ่งในตอน ก่อนใกล้จะเรียนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับผมเราซื้อได้มาโรงเรียนเรานะครับผมเพื่อที่จะมาทำการ แจกเงินนะครับผมในเรื่องของเงินช่วยเหลือนั่นเองนะครับผมถ้าเราซื้อมีเวลาแล้วสะดวกพอนะครับผมเราซื้อจะส่งลิงก์นะครับผมแล้วให้เด็กๆนะครับผมเข้ามาเรียนตามเวลาที่เราซื้อบอกเลยห้องหนึ่งเราจะเจอกันตอนกี่โมงเอ่ยห้อง1กับห้อง2เราจะเจอกันตอนเวลา9โมงนะครับผมส่วนห้อง3กับห้อง4นะครับผมเราจะเจอกัน ในชั่วโมงที่10โมงเช้า10โมงครึ่งนะครับผมเป็นต้นไปนะครับผมห้อง3ห้อง4นะถ้านะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมเราจะเจอกันช่วงเวลานี้แต่ถ้าเปลี่ยนแปลงนะครับผมเราจะเจอกันใหม่ก็คืออาทิตย์หน้าเลยนะครับผมนะ สุดท้ายแล้วนะครับผมเราซื้อต้องกล่าวคำว่าใจเจียนครับบ๊ายบาย
DJR7.
我们荡起双桨，小船儿推开波浪。